คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะทางช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยฮานอย หวยลาวพัฒนาของแอดแม่น้ำหนึ่ง ของเจ๊ฟองเบียร์ในงวดประจำวันที่สิบเก้าตุลาสองห้าหกสามมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเบิ่งของแอดแม่น้ำหนึ่งก้อนๆค่ะ ลาวพัฒนาแอดแม่น้ำหนึ่งวิ่งลูดห้าสองฟันที่ห้าค่ะ เน้นเน้นห้าสองแปดสี่ สองสี่แปดห้าสี่ห้าแปดสอง ตัวเจาะสามตัวกับมีแปดห้าสี่แปดห้าสองห้าสี่สองแปดสองสี่ แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะอันนี้คือลาวพัฒนาของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ไปต่อที่ฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งกันต่อค่ะ ฮานอยสิบเก้าหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดสองหนึ่งฟันที่หนึ่งเน้นเน้นสองสามหนึ่งหก สามหกหนึ่งสองหกสองหนึ่งสาม แอดแม่น้ำหนึ่งอันนี้คือฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง ฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ ไปต่อของเจ๊ฟองเบียร์กันเลยค่ะ ของเจ๊ฟองเบียร์กับมีเทิงลาวเทิงฮานอย วี ไอ พี เนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาสิบเก้าหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดศูนย์เก้าฟันที่เก้า ตัวเจาะกับมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง ฟันขาดเก้าห้า ศูนย์เจ็ด เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะอันนี้คือลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์กันต่อเลยค่ะ ฮานอยปกติสิบเก้าหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดศูนย์สองฟันที่สองตัวเจาะกับมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก สองแปด สองสาม สองสี่ ฟันขาดสองหก สองเก้า สองมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะอันนี้คือฮานอยปกติเนาะค่ะพี่น้อง ฮานอย วี ไอ พี สิบเก้าหนึ่งศูนย์หกสามวิ่งลูดแปด เก้าฟันที่เก้าตัวเจาะกับมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้าฟันขาดที่เก้าสอง แปดสอง เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งหมดเนาะค่ะพี่น้องฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี ลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ของแอดแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของอาจารย์ได้กับแคปหน้าจอไว้ได้เนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ๊ฟองเบียร์ แอดแม่น้ำหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ